มึงมันจับน้องมันมาดูด เอ้ย บ่แม่น <laughs> มาเลีย บ่แม่นมาดูด เว้าผิดเนาะสู โปรดให้อภัยในความผิดพลาดของแอดมิน <laughs> โอ้ย แต่อยากหัว <laughs> เนี่ย โอ้ย ม่วนกว่าฟ้าเล่นกับน้อง น้องก็มีความสุข เอื้อยก็มีความสุข เห็นภาพแล้วเฮาก็อยากเก็บมาฝากแฟนเพจเนาะ อยากเก็บมาฝากสู่ผู้สู่คน มันตาฮักหลาย ซี้ล่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เนี่ย จักสิเล่นกับโตใด มีน้องอยู่สามโต แต่ก่อนเล่นกับสาวแหวว เล่นมึนเล่นหยาบกัน กัดกันยองกันอยู่หั่นล่ะ บัดนี้นี่พอมีน้องน้อย เซาเล่นกับสาวแหววแล้วเด้ มาเล่นกับน้องน้อยแทน น้องน้อยเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ เจ้าของเฮ็ดได้หมดซุอย่าง เจ้าของใหญ่กว่า น้องน้อยก็นั่นแหละ ปัดป้องพอเป็นพิธี สรุปแล้วก็เสร็จพี่ <laughs> มึงมันเลียปีให้น้อง เป็นการเลียทำความสะอาดค่ะทุกคน เนี่ย คักแน่ คักแน่ นี่ เดี๋ยวจักหน่อยสิคักกว่านี้ นี่ยังแบบเบาะๆ เขาเอิ้นว่าเบาะๆ ชิลๆ นะ เขาเรียกว่าธรรมดา ปกติ เบสิก เบสิก เดี๋ยวจักหน่อย เดี๋ยวให้น้องมันใหญ่จักหน่อยก่อนแหน่ สิคักกว่านี้อีก น้องก็บ่ได้ธรรมดาเด้ น้องก็ได้ มึนหยาบพอกัน <laughs> จักสิเล่นกับโตใดว่าซั่นเถาะ โอ้ย มีน้องหลายโต มีน้องอยู่สามโตนี่ จักสิเล่น จักสิเอาโตใดก่อน ถืกน้องรุมเลยเด้บัดนี้นี่ นั่น ตีนถีบน้องพร้อม <laughs> น้องก็หัวดี กอดเอาไว้มับเลย พอปานมวยปล้ำวะ ตีนถีบไปแม่นบ่ น้องคว้าจับมับ บ่กล้าถีบแฮงดอก ย้านน้องกระเด็น <laughs> โอ้ย นี่เรามันอยู่ในกล่อง นี่ คิดว่าเอื้อยมีนมหรือจั่งใดบ่เนี่ย ไปมุด มึงมันไปมุดเต้าเขา พยายามมุด พยายาม เห็นความตาฮักของมันแล้วก็อยากเก็บภาพมาฝากสู่ผู้สู่คน มึงมันสิเฮ็ดอิหยังกันแน่ซี้นะ เฮาก็อยากฮู้เด้ มันเฮ็ดหยังกันแหน่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง นี่แหล้ว อาถ้าจับภาพมันจอบ จอบเบิ่งตั๊วพี่น้อง จอบเบิ่ง เอ๊ะ คันมันเงียบๆ มันบ่พากันฮ้อง มันเฮ็ดหยังกัน นี่ซะเด้ มาจอบเบิ่งมันก็ได้ภาพเด็ดๆ ซะรอบ งึดแหม นั่น <laughs> ทางพุ้นแหน่ ทางนี้แหน่ ตั๊วมัน เนี่ย เหมือนรักเหมือนลูกตัวเองเลยนะ เนียนเลยนะ คิดว่าเป็นลูกตัวเองไง คือมันมีความเป็นสาวแล้วนะ แมวอายุ 5 เดือนกว่านี่ มันมีความเป็นสาวแล้ว คันมันท้องมันก็มีลูกแล้วเด้ มันสิหลงสาวคิดว่าเป็นลูกมันบ่ มันจะค่อยได้ดูแลคักแน่ปานนี้ หรือว่าแม่มันบอกสอนกันบุนี่ เฮาก็บ่เข้าใจคือกันเด้ซุมื้อนี้ ฮู้แต่ว่า โอ้ย ดูแลดีคัก พี่เลี้ยงค่ะ พี่เลี้ยงเด็ก ต้อยติ่งค่ะ พี่เลี้ยงเด็ก สาวแหววนู่นไปนอนเบิ่งเขาอยู่ไกลๆ พุ้นนะ บ่ได้ใกล้ดอก เดี๋ยวใส่เบิ่งแม่เด้อว่าแม่เฮ็ดหยังอยู่ แม่นอนอยู่ข้างๆ ค่ะ นอนหนุนตีนเฮาอยู่นี่ <laughs> บ่ไปแจใดล่ะพี่น้อง อยู่นี่แหละ อยู่ข้างๆ นี่แหละ มันคือสิมอบหน้าที่ให้กันแล้วล่ะ คือก็สิว่า เอ้า น้องมึงเลี้ยงเอาเด้อ ห่าแม่มีอันเป็นไป ว่าตอนนี้แม่ก็บ่มีเหื่อบ่มีแฮงแล้ว อิหยังจั่งซี้นะ ออกลูกหมดอีหลีก็แปดโตพี่น้อง เอาอีหลี ตาย ตายแล้วมันก็กินซากลูกมันเองไปสามโต ได้ฝังอยู่สองโตนี่แหละ อีกสามโตมันก็ คือมันเหลือแต่ร่องรอยนะพี่น้อง เหลือแต่คราบเลือด คราบอิหยัง คราบเลือด คราบถุงน้ำคร่ำจั่งซี้นะ ก็เลยฮู้ว่า เออ มันออกลูกมาสามโต แล้วก็เห็นกับตาเจ้าของว่ามันกินซากลูกของมันเองอีกโตหนึ่ง ก็เลยฮู้ว่า เออ มันออกลูกมาสามโต แล้วมันก็กินซากลูกของมัน เพราะหยังฮู้บ่ เพราะว่ามันตายตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว แล้วมันก็ออกมาเด้ บ่แม่นมันมาตายอยู่ข้างนอกนะ มันตายแต่อยู่ในท้องแล้ว หั่นล่ะ ไผที่กดติดตามไว้ก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าๆ เด้อจ้า ก็สิเห็น นั่นล่ะ สิเห็นเป็นซากลูกของมันนะ ถ้าเป็นคนก็เป็นลูกกอกละไป อันนี้เป็นลูกแมวเนาะ ก็ฝังกันไป เออ ก็ว่ากันไปล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งความตาฮักของมันแล้วก็ โอ้ยเนาะสู สะออน บ่ได้หลงกลแมวเด้อจ้า เห็นความตาฮักแล้วก็เก็บภาพมันมาฝากซื่อๆ ซื่อๆ จ้า ซื่อๆ บ่มีหยัง บ่ได้หลงกล